สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนพันธกิจออนไลน์ทุกท่าน พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าอยากให้เรามีใจเช่นนี้อยู่เสมอ ใจที่พระองค์อยากเห็นเรามีเสมอ มีใจเช่นนี้อยู่เสมอ คือใจรักพระองค์และรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ จากพระคำของพระเจ้าในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 5 ข้อที่ 29 ได้กล่าวเช่นนี้ครับ โอ้ อยากให้พวกเขามีใจเช่นนี้อยู่เสมอ คือใจที่ยำเกรงเรา และรักษาบัญญัติทั้งสิ้นของเรา เพื่อจะเป็นการดีต่อพวกเขา ตลอดชั่วลูกหลานของเขาเป็นนิตย์ พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าอยากเห็นเรามีใจเช่นนี้อยู่เสมอ นั่นคือใจที่ยำเกรงพระองค์ และรักษาบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราทำสองสิ่งนี้ได้ ก็จะเป็นการดีต่อพวกเรา และไม่เพียงต่อเรารุ่นเดียวเท่านั้น แต่ว่าจะเป็นการดีต่อลูกหลานของเรา เรียกว่า ชั่วอายุคนนะครับ ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปเป็นนิจเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย หากพ่อแม่หรือพวกเราเองเนี่ยทำเช่นนี้ได้ ก็จะเป็นผลดีต่อลูกหลานของเราในอนาคต นะครับ ไม่ใช่รุ่นเดียว แต่หมายถึงทุกชั่วอายุคน ตลอดไปเป็นนิจเลยนะครับ อาจจะมีคนถามหรือมีคำถามนะครับว่าโอ้โห ให้เรารักษาบัญญัติทั้งสิ้นของพระเจ้ามันจะเป็นไปได้หรือที่เราจะรักษาได้ทุกข้อเป็นไปได้ครับ เพราะพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับพี่น้องครับในพระธรรมโรมบทที่ 13 ข้อที่ 8 จนถึงข้อที่ 10 นะครับได้กล่าวเช่นนี้ครับว่า อย่าเป็นหนี้อะไรใครเลยนอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน เพราะว่าผู้ที่รักคนอื่นก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว ข้อที่ว่าห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามฆ่าคนห้ามลักทรัพย์ห้ามโลภ ทั้งพระบัญญัติอื่นๆก็รวมอยู่ในข้อนี้คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ความรักไม่ทำอันตรายต่อเพื่อนบ้านเลยเพราะฉะนั้นความรักจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ธรรมบัญญัติสำเร็จอย่างครบถ้วน นั่นหมายความว่าเราสามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้อย่าง ครบถ้วนทุกข้อเมื่อเราทำสองสิ่งเช่นกัน 1. รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเราและ 2. รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองเพราะความรักที่เรามีต่อพระเจ้าและความรักที่เรามีต่อเพื่อนบ้านนั้นก็จะทำให้ธรรมบัญญัติ ครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นไม่ยากเลยครับพี่น้องครับที่เราจะมีใจเช่นนี้ คือยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ เพราะเราไม่ได้ทำด้วยกำลังของเรา แต่เราทำด้วยความรักที่มาจากพระเจ้านั่นเองครับ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจะได้รับคำหนุนจิตชูใจ มุมมองในการใช้ชีวิตและข้อคิดแบบคริสเตียนนะครับ จากเพื่อนพันธกิจออนไลน์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ